วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องรูปย่อในภาษาญี่ปุ่นนะคะ การที่ภาษาญี่ปุ่นมีลักษณะของรูปย่อนี่แหละทำให้เรารู้สึกว่าคนญี่ปุ่นพูดเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากฟังคนญี่ปุ่นพูดให้ทันนะคะ เราจะต้องมารู้จักว่าเฮ้ยแกเขาย่อกันแบบนี้นะ วันนี้เซก็จะมาแชร์ความรู้ภาษาญี่ปุ่นนะคะว่ารูปย่อเนี่ยเขาย่อกันยังไง ใครเคยเรียนไวยากรณ์เรื่องเตวะอิเคมาเซนผ่านกันมาแล้ว ยกมือขึ้นได้เลยนะคะ คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะ ตอนที่เราเรียนเรื่องเตวะอิเคมาเซนไวยากรณ์นี้อยู่ในตำราเรียนมินนะโนนิฮองโกะเล่มสองค่ะ อ่าบทที่สิบห้านะคะ ใครที่เรียนผ่านมาแล้ว อ้าวเซนเซหนูลืมไปแล้ว กลับไปเปิดทบทวนได้เลยนะคะ อยู่ที่บทสิบห้า บทที่สิบห้าเราเรียนไวยากรณ์การผันรูปเตะ แล้วก็มีการนำไปใช้ก็คือใส่วะอิเคมาเซนหมายความว่าอะไรคะลูก อืม ห้าม ใช่ ห้ามทำนู่น ห้ามทำนี่ ชิเตวะอิเคมาเซนห้ามทำนะทาเบเตวะอิเคมาเซนห้ามกินนะเนเตวะอิเคมาเซนห้ามนอนนะ เออ ตอนที่เราเรียนจากตำราเรียนเล่มนี้เขาไม่ได้สอนให้หนูใช้รูปย่อ เออ แก เพราะว่าอะไร เพราะว่าคอนเซปต์ของตำราเรียนภาษาญี่ปุ่นคือเริ่มจากภาษาที่สุภาพ การที่จะพูดให้สุภาพคือพูดให้มันเต็มๆ พูดทั้งหมดเลย พูดให้มันเต็มๆ แต่ว่าในคอร์สเซนเซนะ เซนเซก็จะแถมให้หนูไปเลยนะว่า เอ้ย แกเขาพูดย่อกันยังไง ใครที่อยู่ในกลุ่มมินนะสองอยู่แล้วนะคะ เรียนลงคอร์สอันนี้กับออยเซนเซแล้วเนี่ย คิดว่าหนูคงผ่านหูกันมาบ้างแล้วล่ะว่า เออ มันมีแบบนี้แบบนี้นะ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้เรียนแบบเข้าคอร์สนะคะ ก็สามารถมาเก็บความรู้เพิ่มเติมกันได้เนาะ เวลาที่เราพูดว่าเตวะอิเคมาเซนถือว่าเป็นภาษาสุภาพ เป็นภาษาที่โอ้ใช้ในทางการได้เลยแหละนะคะ สุภาพมากนะทาเบเตวะอิเคมาเซนห้ามกินนะ นอนเดวะอิเคมาเซนห้ามดื่มนะ แต่ว่าในชีวิตจริงคนญี่ปุ่นเขาไม่ได้พูดสุภาพกันตลอดเวลาเนอะไหมแก เวลาพูดกับคนสนิท พูดกับเพื่อนสนิท พูดกันในบ้านในครอบครัวเนี่ย เขาไม่พูดกันแบบนี้ เออ เขาจะพูดเป็นรูปย่อ ย่อยังไงเราไปดูตารางกันเลยค่ะ เราดูจากคำง่ายๆก่อนเลยนะคะ เอาคำว่ามีมัสละกัน มีมัสแปลว่าดูใช่ไหม มีมัสแปลว่าดู เราบวกกับไวยากรณ์เตวะอิเคมาเซนจะต้องทำยังไงคะ ทำมีมัสให้เป็นรูปเตะ ก็จะได้เป็นมิเตวะอิเคมาเซนมิเตวะอิเคมาเซนแปลว่า เออ สุภาพมาก มิเตวะอิเคมาเซนเราอาจจะเปลี่ยนอิเคมาเซนให้มัน กันเองลงให้มันง่ายลงก็คือเปลี่ยนเป็นอิเคไนก็ได้นะ อาจจะมีการพูดแบบ มิเตวะอิเคไนอ่ามิเตวะอิเคไน มิเตวะอิเคไนเพราะว่า มาเซน เพราะว่าในมันเป็นรูปกันเองของมาเซนไง เออนะคะ เราพูดกันเองขึ้นหน่อยนึงก็จะเป็นมิเตวะอิเคไนทีนี้ไหนๆจะกันเองแล้วกันเองให้มันสุดๆไปเลยนะคะ เราจะเปลี่ยนเตวะตรงนี้ เป็นจะ เออ ถามว่าที่มามันมาจากไหนอีจะเนี่ยมันก็มาจาก <laughs> ไม่ได้ว่าใครนะคะลูกไม่ได้พูดถึงชื่อใครนะเออ มันมาจากเตวะพูดเร็วๆนั่นเองใช่ไหมการย่อรูปมันก็คือการที่มันต้องมีเค้าโครงเดิมของมันมาบ้างอะมันต้องมีเค้าโครงเดิมของมันเหลือมาบ้างแหละเออเตวะ ลองลองพูดเร็วๆดิเตวะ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 จะจะได้ไหม ในที่สุดแล้วก็ได้เป็นจะนะเออเพราะนั้นเตวะพูดเร็วๆมันก็จะกลายเป็นจะจะได้ไปเลยคะมิจะอิเคไนอ๋อมิจะอิเคไนก็คือดูไม่ได้แกห้ามดูห้ามดูมิจะอิเคไนทีนี้จะกันเองก็กันเองให้มันสุดโต่งไปเลยเปลี่ยนอิเคไนเป็นดาเมะอืมก็มีการพูดบ่อยมันจะเป็นภาษาพูดแบบกันเองค่ะมิจาดาเมะพอมาถึงตรงนี้อ๋อเลยใช่ไหมหนูได้ยินในละครได้ยินในซีรีส์ได้ยินในอนิเมะบ่อยๆมิจาดาเมะโยมิจาดาเมะเออได้ยินคนญี่ปุ่นพูดบ่อยใช่ปะมิจาดาเมะแต่ว่าในตำรานี่อะไรคะ มาแบบเต็มยศเลยมิเตวะอิเคมาเซนคนญี่ปุ่นพูดกันจริงๆมิจาดาเมะตัวอย่างกริยาตัวต่อไปบ้างค่ะกริยาที่เราชอบกันมากๆค่ะก็คือคำว่าทาเบมัสเออทาเบมัส กินใช่ไหมถ้าเราเรียนในหนังสือนี่เป็นอะไรทาเบเตวะอิเคไนใช่ไหมเปลี่ยนให้มันเป็นรูปย่อไปเลยเปลี่ยนเตวะเป็นจะก็จะได้เป็นทาเบจะอิเคไนทาเบจะดาเมะทาเบจะดาเมะ ส่วน คำไหนที่มันเปลี่ยนเป็นรูปเตะแล้วมันได้เป็นเดะมีใช่ไหมไอ้สามตัวเนี้ยมิบินิพอเปลี่ยนเป็นรูปเตะมันจะได้อึเดะใช่ไหมอันเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นจะเป็นชิใส่เต็งเต็งก็จะเป็นจะนะคะจะเสียงขุ่นนะคะเอ่ออย่างเช่นคำว่าโนมิมัสแล้วกันโนมิมัสดื่มถ้าเราเปลี่ยนเป็นรูปเตะได้เป็นอะไรคะนนเดะนนเดะเอาไปบวกกับไวยากรณ์ของมินนะสอง บทที่สิบห้าห้ามดื่มเป็นอะไรคะนนเดวะอิเคมาเซน นนเดวะอิเคมาเซน เราจะทำให้มันสั้นๆง่ายๆขึ้นกันเองลงหน่อยนึงเปลี่ยนอิเคมาเซนเป็นอิเคไนก็จะได้เป็นนนเดวะอิเคไนนนเดวะอิเคไน ถ้าเราจะทำรูปย่อเราต้องเปลี่ยนเดวะใช่ปะเปลี่ยนเดวะเดวะพูดเร็วๆ เจอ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  ได้เป็นจะไหม <laughs> นะคะอันนี้จะใช้เป็นจะนะตัวชิใส่เต็งๆจิจะเป็นเสียงขุ่นนะคะ นอนจะอิเคไนนอนจะอิเคไนนอนจะอิเคไนหรือเราเปลี่ยนอิเคไนเป็นดาเมะเลยนอนจะดาเมะนอนจะดาเมะโออืมโอซาเกะนอนจะดาเมะโอบีรุนอนจะดาเมะโอเออห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะอันนี้แหละก็คือที่มาของจะหรือจะนั่นเองเราลองสังเกตดูตอนที่เราเรียนบทที่หนึ่งเลยก็ได้แก ตอนที่เราตอนที่เราเรียนบทที่หนึ่งมินนะหนึ่งใช่ไหมตอนนั้นเซนเซไม่ได้พูดละเอียดขนาดนี้เพียงแต่แบบว่าเออเนี่ยมันเป็นภาษาเขียนเดวะอาริมาเซนจำได้ไหมเดวะอาริมาเซนไอตัวเดวะนี่แหละทำไมมันเปลี่ยนเป็นจากอาริมาเซนน่ะเออนั่นแหละก็คือภาษาพูดอะภาษาพูดเขาไม่พูดว่าเดวะใช่ไหมเขาพูดว่าจะเดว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 ะเจเจจะจะจะอ่าจะอาริมาเซน นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือที่มาเหมือนกัน便利ではありません便利ではありません便利じゃありません便利じゃありませんหรือเปลี่ยนありませんเป็นないเลย便利じゃない便利じゃないสรุปก็คือรูปย่อของเตวะคือ จะและรูปย่อของเดวะคือจะนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นเนาะก่อนจากกันไปเซนเซขอฝากคอร์สเรียนมินนะโนนิฮองโกะของเซนเซด้วยนะคะ มีทั้งแบบเข้ากลุ่ม Facebook สามพัน บาทตลอดชีพ แล้วก็แบบสมัครสมาชิก YouTube หนูก็จะได้เรียนเหมือนกับน้องๆในกลุ่มนะคะ ก็คือเอ่อเรียนฟรีทั้ง สี่ คอร์สเลย เก้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ คอร์สมินนะเนี่ยเซนเซตั้งใจสอนมากนะ ใช้ตำราเรียนมินนะโนนิฮองโกะเล่มหนึ่งถึงเล่มสี่นะคะ วันนี้ <laughs> ใกล้มือมันมีอยู่แค่สองเล่ม จะบอกว่าเวลาเซนเซสอนเนี่ยเซนเซไม่ได้สอนแค่ในตำราเท่านั้นนะ ในตำรามันมาแบบโอ้ภาษาเป็นทางการใช่ปะแต่ว่าเซนเซจะสอดแทรกคำที่หนูจะได้ยินคนญี่ปุ่นพูดบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันเขาจะพูดกันเป็นภาษาพูดภาษากันเองเซนเซจะคอยแทรกภาษากันเองตลอดเวลาทำให้เวลาที่หนูเจอคนญี่ปุ่นพูดเร็วๆเนี่ย สามารถที่จะฟังได้ทัน สามารถที่จะฟังคนญี่ปุ่นที่พูดเร็วๆได้ทัน เพราะว่าเขาย่อมา เพราะนั้นเวลาที่เซนเซสอนเนื้อหาไวยากรณ์ในเนี้ยเซนเซก็สอนรูปย่อสอนรูปกันเองแทรกไปให้ด้วย โอเคไหมเพราะนั้นมันมีประโยชน์มากๆ คอร์สเรียนมินนะของออยเซนเซนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้เซนเซก็ต้องขอบคุณน้องๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปออยเซนเซกด subscribe ไว้ให้ด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย คลิปต่อไปยังมีรูปย่อมาแนะนำกันอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ไปก่อนละค่ะ จ้ามาตาเนสวัสดีค่ะ